ดื้อหลาย เอาไปขังไว้ในกรง ไห้อยากออกจากกรง พุ้นนะ บ่ฮาก บ่ฮากกะจกคอหักเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ฮากกะจกคอหักอะ คิดเบิ่งโลดอะ อยากให้ไปเบิ่งเพิ่นน่ะ เอา เอา ขอบคุณครับมามา ขอบคุณครับมามา โอ้ย น้ำตาเป็นสายเลยบัดนี้ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะมามา ขอบคุณครับมามา บ่สนใจ แม่ เพิ่นนะ เอา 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 ทำเป็นเมินเวลาเฮาบอกเพิ่น เอา สิปีนบ่ เอา เอา สิปีนบ่ โอ้ย ความเครียดเพิ่น เอา ยอม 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 ยอมแล้ว ยอมแล้ว อ๋อ